สวัสดีครับ วันนี้ตอนเช้าประมาณ6โมง 6โมงครึ่ง6โมง40เนาะ ก็อันนี้เป็นแม่หมาอีกตัวหนึ่งที่เกิดก่อนประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ลูกเขาจะตัวใหญ่มากเลยนะ แล้วเราก็ เอาลูกกาฝากมาให้เขาเลี้ยงนี่ ลูกกาฝากเกิดเมื่อวาน <laughs> ไม่ใช่กาฝากสิเขาเรียกกาเหว่าใช่ไหม เออกาเหว่า ผมไม่ค่อยทำแบบนี้บ่อยๆนะ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเลี้ยงไหมนะ อันนี้ก็คือโอเคเขาไม่กัดนะ ก็เหมือนจะดูแลด้วย ก็น้องผมบอกว่าเอาน้ำคร่ำ มาป้ายจมูก ไอตัว แม่เลี้ยงตัวเนี้ย ดูแล้วเขาก็จะแบบ จะดูให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ผมก็กลัวเขาไม่กินนมเหมือนกันนะ เพราะเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้กินนมเนาะ ก็เลยต้องหาวิธี อาจจะต้องหานมเสริมด้วย ก็ไปหานมเซเว่นเนี่ยแหละครับ พวกแลคโตสฟรีทั้งหลาย ที่มันจะไม่มีน้ำตาลที่ พวกหมามันจะย่อยไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะทำให้ท้องเสียนะ ถ้ามีพวกนั้น เขาไม่ได้กินนมได้ทุกชนิดนะครับ ก็ ลุ้นอยู่ว่าเขาจะกินนมไหม คือถ้าเขาไม่กินนมเลยเนี่ย เขาตายแน่เลยภายใน2วัน แล้วส่วนตัวแม่เขาก็เต้านมอักเสบด้วย ก็เลยทำให้ให้นมลูกไม่ได้ เป็นมา2ครั้งแล้วครับสำหรับตัวแม่เขานะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นทุกทีเลย เป็นเต้าเดิมหรือเปล่าไม่รู้ รู้สึกจะใช่ด้วยนะ โอเคครับ อันนี้ก็ลุ้นต่อไป แม่กีน่ารักมากเลยครับ รับลูกเข้ามาเลี้ยงด้วย5ตัว นี่ลูกตัวเองอยู่ตรงนี้4ตัว ก็แม่เขาก็อยู่ข้างๆเนี่ยครับ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเราเอามาแล้ว เขาเต้านมอักเสบเนาะ ก็เลี้ยงไม่ได้จริงๆครับ ก็เลยต้องเลี้ยงแบบนี้